ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองนะคะ มาดูเรื่องของความก้าวหน้าทางการแพทย์นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะมีการพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ จัดขึ้นที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง มีแพทย์ที่ได้รับเสนอชื่อทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด รายจาก สิบเก้า ประเทศ ที่ผ่านมามีบุคคลหรือองค์กรที่ได้รับรางวัลนี้แล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบ ท่านด้วยกันนะคะ เมื่อวานนี้ทางรายการของเรานะคะ AEC World ก็ได้รับเกียรติพูดคุยกับศาสตราจารย์นายแพทย์มอร์ทัม เอ็ม โมเออร์ ชาวอเมริกัน เป็นศาสตราจารย์อายุรแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ และศาสตราจารย์สรีรวิทยาและชีวฟิสิกส์ วิทยาลัยแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ เจ้าของรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลสาขาการแพทย์ประจำปีนี้ นี่แหละค่ะ Exclusive นะคะ สัมภาษณ์นะคะ โดยคุณ NinNillaya นะคะ ทีมงานของเราค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์มอร์ตัมเปิดเผยว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับการคัดเลือก ตื่นเต้นที่จะได้รับหน้าได้รับรางวัลต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หลังจากนี้ยืนยันว่าอุปกรณ์ดังกล่าวเนี่ยจะช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจในประเทศไทยรวมไปถึงทั่วโลกได้นะคะ จุดเด่นที่ศาสตราจารย์ท่านนี้ได้รับรางวัลก็คือ เป็นผู้คิดค้นเครื่องรักษาหัวใจด้วยวิธีให้จังหวะ ก็คือปรับให้จังหวะสม่ำเสมอตามที่ควรจะเป็นนะคะ และก็คือเป็นผู้ร่วมคิดค้นเครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติชนิดฝังใน ซึ่งสามารถช่วยชีวิตสำหรับผู้ป่วยหัวใจล้มเหลวได้ ซึ่งเครื่องนี้มีชื่อว่า เอ ไอ ซี ดี จะถูกฝังไว้ในตัวผู้ป่วย เพื่อทำหน้าที่กระตุ้นคลื่นไฟฟ้าช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะโดยอัตโนมัติ ซึ่งภาวะการเต้นผิดจังหวะนี้นะคะ เป็นสาเหตุของโรคหัวใจเฉียบพลัน คือโรคหัวใจเฉียบพลันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากการที่หัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะเจ้า
ครับ
เครื่องนี้เนี่ยก็จะเข้าไปให้ พอเต้นผิดจังหวะแล้วเนี่ยก็จะช่วยทำให้มันเต้นถูกจังหวะมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ๋อ
ปัจจุบันนั้นมีผู้ป่วยฝังอุปกรณ์นี้แล้วประมาณปีละ สองแสน คน และมีผู้ป่วยใช้อุปกรณ์นี้ทั่วโลกแล้วเกือบ สาม ล้านคนด้วยกัน ส่วนในประเทศไทยเนี่ยมีผู้ป่วย เข้าถึงการใช้อุปกรณ์ดังกล่าวปีละประมาณ สองพัน รายเท่านั้น เนื่องจากว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะ เอ ไอ ซี ดี เนี่ยมันมีมีราคาค่อนข้างแพงราวๆ แปดหมื่น
อืม
ถึง หนึ่งแสน บาทต่ออุปกรณ์ หนึ่ง ชิ้นนะคะ คนไทยก็เลยยังเข้าถึงได้น้อยอยู่นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะเข้าถึงได้มากขึ้น แล้วก็น่าจะช่วยเหลือชีวิตผู้ที่มีอาการหัวใจล้มเหลวได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
โอ้โหก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งนะฮะที่ช่วยเหลือผู้ป่วยจากทั่วโลกได้เลยนะฮะแต่หัวใจห้องล่าง เต้นผิดจังหวะใช่ไหม
ใช่นะคะ
เออทางศัพท์การแพทย์เราอาจจะไม่รู้ลึกมากเท่าไหร่แต่แน่นอนว่ามันมีคุณประโยชน์แน่นอนนะฮะในการช่วยทำให้การเต้นของหัวใจเนี่ยกลับมาเป็นปกติมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ
นะคะก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางวิทยาการทางการแพทย์นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกัน